สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็อยู่กับพี่บีคนสวยณภักสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจรับทำความสะอาดค่ะ ชื่อบริษัท Variety Cleaning Service นะคะ จากชื่อนะคะ Variety ก็คือเป็นธุรกิจรับทำความสะอาดที่มีความหลากหลายเนาะ เรามี
ครบวงจร
ครบวงจรค่ะ เรามีทั้งในส่วนของแม่บ้านทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของซักรีดค่ะ ซักแห้ง ซักผ้าม่าน ซักโซฟา ซักที่นอน ล้างแอร์ ซักพรม ฉีดพ่นฆ่าเชื้อค่ะ ประมาณนี้
ทุกอย่างเลยที่คุณต้องการนะคะสำหรับใครก็ตามที่ฝากซื้อฝากขายอสังหากับพลอยนะคะ คุณจะปล่อยเช่าเนาะคุณต้อง Big Cleaning ให้ลูกค้า จะขายมีลูกค้าจะ move in นะคะ ก็ต้อง Big Cleaning ให้ลูกค้าเช่นกัน หรือว่าเราเป็นคนซื้อเนาะจะเข้าไปที่บ้านหลังใหม่เนี่ยค่ะ ก็จะต้อง Big Cleaning ก่อนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยที่คุณจะต้องไปหาเอง เจอที่เดียวที่พี่บีนะคะ Variety Cleaning ค่ะ ครบจบที่เดียวได้เลย
ใช่ค่ะ สะอาดครบค่ะ จบในที่เดียวนะคะ ก็คุยกันก่อนได้ว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไรบ้าง อยากจะทำความสะอาดอะไรบ้าง อาจจะเป็นบ้านที่ซื้อมาแล้วต้อง renovate นะคะ มีงานช่างเสร็จแล้ว หาทีมทำความสะอาด Big Cleaning หลังที่จะมาเก็บงานช่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราก็คือรับดูแลทั้งหมดนะคะ
หรือจริงๆก็เป็นอีกสเกลหนึ่งสำหรับคนที่เป็น developer เนาะที่เขา สร้างบ้านหรือว่า renovate flipping บ้านขายหลังจากที่ทำ
ค่ะ
interior แล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกฝุ่นจากเฟอร์นิเจอร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เรียกทีมเก็บกวาดได้นี่
ใช่ ใช่ค่ะ สะอาดเนียบแน่นอนค่ะ
ค่ะเรื่องของกลิ่นสารเคมีเรื่องของฝุ่นไม่มีแน่นอนเวลาที่จะพาลูกค้าเข้าไปในไซต์งานเนี่ยนะคะพาลูกค้าเข้าไปเนี่ยคืออย่างแรกเลยนะ first impression อันนี้ประสบการณ์ตรงจากนายหน้านะคะการที่กลิ่นหอมไม่มีฝุ่นอันนี้ก็จะได้ใจลูกค้าไปแล้วนะคะ
ใช่ คำพูดที่ว่าไม่ใช่แค่สะอาด แต่ว่าสะอาดหอมสดชื่นอยู่ในทุกๆบริการของเรา ความสะอาดในทุกๆอย่างของเราจะหอมค่ะ
อันนี้การันตี
ลูกค้าเข้ามาก็คือแบบ สดชื่นนะคะ
จริงจริงคือนึกว่าเข้ามาในโรงแรมนะคะกลิ่นอาจจะไม่สามารถ
<laughs>
present ทางช่องทางวิดีโอได้คุณต้องใช้บ่ริการนะแล้วคุณจะได้สัมผัสกลิ่นหอมอันนั้นนะคะ
อ่า ใช ใช่ค่ะ
พลอยเคยดมมาแล้วหอมมากจริงตอนนี้อยากจะชวนพี่บีคุยก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นธุรกิจทำความสะอาดเนี่ยมาได้ยังไง
<laughs> มายังไง คะ ก็จริงๆนะตอนนั้นเนี่ยค่ะกำลังทำธุรกิจขายเสื้อผ้าอยู่ที่สยาม ซึ่งอยู่ในช่วงที่คู่แข่งเยอะมากๆนะคะ มีปัญหาการมาขายของตรงถนนด้านหน้าสยาม ณ ตอนนั้นถ้าใครอ่านข่าวจะจำได้นะคะ
อ๋อยุคนั้น
แล้วก็บีก็อยู่คอนโด
ค่ะ
แล้วก็จะเรียกแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่บ้านที่มาทำเนี่ยแหละค่ะ ที่ชวนเข้ามาว่าคุณบีมาทำธุรกิจนี้ไหม มันไม่มีการแข่งขันสูงเหมือนธุรกิจร้านเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นที่ต้องการ แล้วเราก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกัน ถ้าเรางานแม่บ้านมันก็แบบทุกคนก็หากันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ ต้องใช้
ถ้าเรา รักษามาตรฐานการทำงานให้ดีแล้วก็มีข้อบกพร่องอะไรแล้วก็รับผิดชอบในงานให้ดีเนี่ยลูกค้าก็น่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนเจ้า
อืมอันนี้เรื่องจริง
ค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการมาเริ่มธุรกิจนี้ค่ะ
อืม อืม
ด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยทำงานมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็อยู่ในสายของงานบริการมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเข้ากับเราเราก็ชอบที่จะบริการคนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่คุณภาพรักษาให้มันดีเนาะมันก็น่าจะอยู่ได้ในระยะยาวแต่จุดหนึ่งที่พลอยสัมผัสได้ในฐานะที่เป็นน้องสาวคนหนึ่งแล้วก็
รักษาคุณภาพ ใช่
ได้ใช้บริการนะคะก็รู้สึกว่าพี่บีเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่เป็นคนที่ ลูกค้ามาก่อน
อือหือ
อะไรก็ได้ฉันเนี่ยขาดทุนไม่ว่าขาดทุนไม่ว่าแต่ลูกค้าต้องมาก่อน
ใช่ค่ะก็
ดูแลลูกค้าดีมาก
ใน งานการทำงานค่ะเราต้องยอมรับว่ามันไม่มีหรอกที่มันจะไม่เกิดปัญหาเลยไม่ว่าธุรกิจใดๆนะคะมันจะต้องเกิดปัญหาบ้างอยู่แล้วทีนี้เราก็เลือกที่จะ
อืม
ดูแลรับผิดชอบให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ว่าทำงานกับคนมันจะมีโอกาสที่มันจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในฐานะเจ้าของก็คือการรับผิดชอบในความผิดนั้นๆ
อืม ค่ะ อืม
ลูกค้าหลายท่านนะคะทางร้านก็เคยทำงานรับบริการแล้วก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ด้วยความที่เรารับผิดชอบในงานอย่างดีลูกค้าก็ยังคงอยู่กับเรา
เออ
ต่อเนื่องยังใช้บริการต่อเนื่องมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออเคสที่พี่บีอะไปรับผิดชอบเขา จนที่แบบไม่เหลือกำไรแถมขาดทุนด้วยเออพี่บีเคยเล่าให้ฟัง
ไปใช้น้ำยาผิดตัวเช็ดโซฟาหนังลูกค้าแล้วมันด่าง
นิดหนึ่ง
นิดนึงค่ะ
อืม
แต่โซฟาตัวนั้นคือตัวละ 400,000 บาท ค่าทำ Big Clean เนี่ย 12,000 บาทนะคะตอนนั้นก็คือแบบช็อกว่าเราจะทำยังไงดี
อืม
แต่ก็แจ้งลูกค้าว่าเราจะพยายามหาทางแก้ไขให้ดีที่สุด ขอเวลาเรานิดนึงบีก็ไปหาเลยค่ะ ไปโรงงานหนัง เอาตัวอย่างหนังของลูกค้าไปให้ดูแต่โซฟาตัวนั้นคือมัน
อืม
made in ฝรั่งเศสนะคะ เป็นโซฟานำเข้าจากฝรั่งเศส คือไปถึงเนี่ยก็โชคดีได้เจอเจ้าของโรงงาน เจ้าของโรงงานเห็นหนังปุ๊บ เจ้าของโรงงานบอกเลยว่านี่คือมันหนังเกรดดีมากแบบ AAA อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็คุยกันว่าทำยังไงดี เราจะต้องหุ้มใหม่ทั้งหมด แล้วเราเกิดทางโรงงานจะยอมทำสีที่เหมือนกับสีของลูกค้าได้ไหม
อืม
อะไรได้ไหม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นค่อนข้างเป็นความยาก เพราะว่าโรงงานส่วนใหญ่เขาก็จะรับเป็น ถ้าจะให้ทำสีพิเศษเนี่ยค่ะ มันจะต้องเป็นจำนวนเยอะๆ เขาถึงจะยอมทำ
ตัวเดียว
ใช่ค่ะ แต่อันเคสเนี้ยมันไปจบโดยที่ว่าบังเอิญบีไปเจอบริษัทที่เขา รับพ่นสี หนังอะค่ะโชคดีก็คือโซฟาตัวที่เราทำเสียหายเนี่ยมันเป็นสีพื้นสีเดียวเป็นสีเทาควันบุหรี่อย่างเงี้ยบีก็เลยส่งตัวอย่างไปให้เขาลองทำดูก่อนว่าสีมันออกมาเป็นยังไง
อืม
โชคดีของความโชคดีก็คือเขาทำออกมาได้เนียนมากสวยมาก
เหมือนมากเออ
ใช่บีก็ส่งไปให้ลูกค้าดูว่าเจอแล้วนะคะแก้ไขมาแล้วเป็นแบบนี้ลูกค้าโอเคไหมลูกค้าเห็นลูกค้าก็แบบดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้าเขาไม่อยากเปลี่ยนหนังใหม่คือเขาก็ต้องการหนังตัวเดิมนั่นแหละแต่ปัญหาคือมันด่างใช่ไหมคะแล้วพอเราสามารถหาคนที่ทำให้มันหายด่างได้โดยที่สีมันเนียนมากลูกค้าเขาก็ดีใจก็ happy ค่ะก็ยังใช้บริการเราอยู่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเคสที่
ค่ะ อ่า แฮปปี้แหละเออ อืมจริง อืม
มูลค่าความเสียหายค่อนข้างใหญ่
<laughs> หนักหน่วง
คือถ้าเราไม่เจอบริษัทที่พ่นสีเนี่ยนะคะเราอาจจะต้อง
ค่ะ
หุ้มใหม่ให้ลูกค้าในราคาไม่ต่ำกว่า100,000 บาทโซฟาตัวนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้จากค่าจ้างคือ10,000นะ
จากค่าจ้างบิ๊กคลีน 10,000 บาทใช่ค่ะ
อืมจริงๆก็ถือว่าพี่บีเอาใจลูกค้ามาเป็นสำคัญแหละมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยคือเอาไว้ที่หลัง บางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้คิดว่าจะต้องแก้ไขขนาดนั้นก็ได้แต่เราก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็รับผิดชอบระดับชาติค่ะ
เนี่ยแหละค่ะนะคะคุณบีนะคะ Variety Cleaning
<laughs> ค่ะ
เสียเงินไม่ว่านะคะเสียลูกค้าไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะความเชื่อมั่นความเชื่อใจของลูกค้ามันไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน
เออ อืมจริงค่ะ
มันคือแบบอยู่ดีเราจะเอาเงินไปให้เขาว่าเชื่อใจเราเถอะอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้แต่มันจะต้องแบบ
อืม
มันจะต้องเกิดจากเนี่ยแหละการดูแลการรับผิดชอบในงานเคยได้รับงานจากบริษัทใหญ่ๆก็เป็นเพราะได้มาต่อเนื่องก็เพราะว่าความผิดพลาดในงานไม่น่าเชื่อเนาะ
อืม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 ค่ะ
คือเหมือนเราไปทำงานให้เขาแล้วงานมันผิดพลาดแต่พอเกิดความผิดพลาดขึ้นเราไม่เคยหนี
ค่ะ อืม
เราอยู่
เออแสดงความรับผิดชอบเต็มที่อืม
และเราก็ใช่หาทางแก้ไขเต็มที่พอลูกค้าเขาเห็น
อืม
ว่าเรา ถ้าให้งานบีมาเนี่ยถ้ามันจะเกิดอะไรผิดพลาดเนี่ยคือให้มั่นใจได้เลยว่าบีไม่ทิ้งงาน
อืม
คือไม่ได้หมายความว่าบริษัทอื่นเขาจะไม่ทำเสียหายคืออย่างที่บอกทุกบริษัทมันมีโอกาสที่จะทำงานเสียหายได้ทั้งนั้น
อ่า อืม
ความแตกต่าง
ค่ะ
คือคุณรับผิดชอบงานที่เสียหายนั้นแค่ไหนถ้าเกิดคุณตั้งใจรับผิดชอบงานบีว่าเราก็จะอยู่ได้ยาวๆค่ะอย่างบีก็อยู่มาทำธุรกิจนี้มาแล้ว10
อืม
ปีค่ะเข้าปีที่11
โอ้แทบจะเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของ
ใช่
พี่บีเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ Service Mind นะคะ
สุดๆละอ่า
Service Mind ที่จะต้องมีแล้วก็ความจริงใจ
อืม ค่ะ
ความรับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งสำคัญในงานบริการหรือว่าในทุกๆงานบริการความรับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเรื่องสำคัญ
อืม
ที่จะทำให้ลูกค้าอยู่กับเราระยะยาว
อืม
นะคะ แล้วเขาก็จะบอกต่อไปว่าเฮ้ยถ้าจะใช้บริการใช้เจ้านี้
ใช่
ไม่ได้หมายความว่า จะดีที่สุดสะอาดที่สุดหรืออะไรแต่คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเจ้านี้รับผิดชอบเต็มที่
ข้อแรกเนี่ยคือหลากหลายนะจุดแข็งของบีบีข้อที่สองคือ สุดๆใจป้ำสุดๆมีข้ออื่นอีกไหมคะที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของธุรกิจเราเลย
ความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นเรามีแพ็กเกจราคา4ครั้งต่อเดือนลูกค้าขอเป็นซื้อ4ครั้งแต่ใช้2ครั้งได้ไหมเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยได้อยู่ห้องคือเหมือนอาทิตย์หนึ่งมาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์คือห้องใช้น้อยอะไรอย่างเงี้ยห้องไม่ได้เลอะมาก
อืมอ่ะ อ่า อื ม
อันนี้เราก็จะคุยกันว่าโอเคถ้าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้ห้องจริงๆเราก็อาจจะยืดหยุ่นกันได้คุยกันได้หรือว่า
อืมอืม
ลงคิวแล้วติดธุระ
ค่ะ
จะยกเลิกจะ skip วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคให้ลูกค้าแจ้งล่วงหน้าเราไม่ได้ fix ว่า ซื้อไปแล้วจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ strict มากเราค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างยืดหยุ่นคุยกันได้มีอะไรคุยกันได้สมมติว่าราคา
คุยกันได้
Big Clean เรารายละเอียดการทำความสะอาดเราเป็นแบบนี้แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าถ้าตรงนี้ไม่ทำถ้าตรงนี้ไม่ทำ
ลดราคาได้ไหม
หรือแบบ คือห้องเราไม่ได้สกปรกมากแต่อยากทำมากขึ้นกว่าทำความสะอาดทั่วไปอย่างนี้จะไปตรงไหนเราก็จะมีบริการเป็นแบบ
อืม
mini Big Clean ไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็คุยกันความต้องการของลูกค้าคืออะไรแล้วเราก็จะได้เสนอ
ค่ะ
บริการที่เหมาะกับความต้องการของลูกค้า
กลุ่มลูกค้าที่พี่บีโฟกัสอยู่
จริงๆของเราอะค่ะจะบริการโซนหลักอยู่ที่โซนสุขุมวิทนะคะทองหล่อเอกมัยสุขุมวิทละแวกใกล้ๆอันนี้จะถือเป็นโซนหลักของเรา
ค่ะ
ก็ถ้าโฟกัสลูกค้าเราก็จะเน้นลูกค้าโซนนี้เป็นหลักนอกโซนหลักเรารับไหมเราก็จะรับบางบริการเช่น Big Cleaning ซักผ้าม่านอะไรที่มันมียอดบริการคุ้มค่าเดินทางหน่อยเพราะว่าพนักงานของเราเนี่ยถ้าจะเป็นแม่บ้านเนี่ยค่ะก็จะไปพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างเครื่องดูดฝุ่นตัวใหญ่ตะกร้าน้ำยาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีรถรับส่งพนักงานดังนั้นเนี่ย
อืม
<laughs> ออฟฟิศอยู่อ่อนนุช
ก็มีต้นทุนค่อนข้าง
ใช่ค่ะถ้าลูกค้าเรียกอยู่นนทบุรีแล้วคอนโด1ห้องนอน850บาทอย่างนี้เราก็อาจจะไปไม่ไหวเราอาจจะต้องแจ้งใช่ค่ะเราจะต้องแจ้งว่าถ้าโซนนู้นอาจจะต้องขอ
พอสมควร ค่าน้ำมันก็
3,000 บาทขึ้นไป สำหรับบริการใดๆที่เรามีเป็นต้น
อืมอืม
นะคะ
พออยากให้พี่บีช่วยอธิบายนิดนึงว่าทำความสะอาดปกติกับ
ค่ะ
Big Cleaning เนี่ยมันต่างกันยังไง
ทำความสะอาดทั่วไปเนี่ยค่ะแม่บ้านก็จะแค่เช็ดฝุ่นภายนอกเท่านั้นนะคะ
อืม
จะไม่ได้เช็ดฝุ่นใดๆในตู้เสื้อผ้าในเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรก็คือเหมือนเราอยู่ทั่วไปดูดฝุ่นถูพื้นล้างห้องน้ำแต่ถ้าเกิด
อื ม ค่ะ เช็ด หมดเออ
Big Clean นี่คือก็คือเปิดหมดนะคะเปิดตู้ทั้งหมดดันฝุ่นผนังดันฝุ่นฝ้าเพดานร่องประตูกระจกร่องหน้าต่าง
ค่ะ เออ ตู้ เออ อ่า
เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดก็ต้องทำความสะอาดตู้เย็นก็คือต้อง
ตู้ใหญ่ๆก็คือดึงออกมา
เช็ดในตู้เสร็จแล้วก็ใช่ต้องดึงออกมาเพื่อทำความสะอาดใต้พื้นตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเครื่องซักผ้าก็ต้องเช็ดยางเครื่องซักผ้าช่องใส่น้ำยาอะไรใดๆพวกนี้ค่ะก็คือทำละเอียดเลยทำเพื่อสำหรับ
เช็ดพื้นข้างล่าง
รอให้ลูกค้าที่จะเข้ามาอยู่ใหม่ได้ขนเสื้อผ้าเข้ามาก็อยู่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผ่านมือของพี่ บี Variety Cleaning เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นเชื้อโรคเชื้อราอะไรนะคะ
ใช่ใช่ใช่
นอกจากว่าจะทุกซอกทุกมุมแล้วก็ยังมีบริการที่อบพ่นฆ่าเชื้อด้วย
ใช่ฉีดพ่นฆ่าเชื้อด้วย
ค่ะก็จริงๆมีลูกค้าพลอยอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่เขาคุณแม่ลูกอ่อน
อ่าฮะ
ก่อนที่ลูกจะคลอดแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถเรียกใช้บริการ
ค่ะ อือฮึ ใช่ ค่ะ
Big Cleaning ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะมันลูกค้าที่จะเรียกใช้ Big Cleaning ก็อาจจะมีหลักๆประมาณ3ประเภทค่ะก็คือ
ค่ะ
1ลูกค้าที่เป็นการผู้เช่าย้ายออก
ค่ะ
ก็ต้องการ Big Cleaning รอสำหรับผู้เช่าที่จะย้ายเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ2ก็คือบ้านที่อาจจะ renovate เพิ่ง renovate เสร็จมีฝุ่นงานช่างอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเรียก Big Cleaning หรือ3ก็คือเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยปกติเนี่ยแหละแต่ว่า ไม่ได้ทำความสะอาดแบบละเอียดนานแล้วก็คืออาจจะมีแม่บ้านทำหรืออาจจะทำเองแต่ก็ทำคร่าวๆ
มันก็ทำไม่ถึงเนาะ
ไม่เคยต้องฟัง ทำหลังตู้ ข้างบนไม่เคยเลื่อนตู้อะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ <laughs> พลอยว่า100%ใครจะไปเลื่อนตู้เย็นออกมา
ใช่ บางทีตามใต้เตียงตามใต้เตียงอะไรอาจจะไม่เคยแบบเข้าไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามข้างบนตู้อะไรต่างๆพวกนี้ก็คือเรียก
<laughs> ไม่มี
Big Clean ได้ส่วนใหญ่อาจจะมีลูกค้าที่ต้องการทำ Big Clean อย่างแบบปีละครั้งก่อนช่วงตรุษจีนหรือปีใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะก็เรียกได้ค่ะ
จริงๆเคยเห็นผลงานพี่บีนะคะคือห้องดูใหม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่า
อือหือ
คราบตะกรันต่างๆ
ค่าตะกราน
ที่จะเห็นชัดก็คือเป็นพวกแนวกระเบื้องอย่างเช่นในห้องน้ำหรือว่าระเบียงอย่างเงี้ยที่มันเป็นคราบน้ำสะสมแล้วเราทำความสะอาดเองยังไงอ่ะมันก็ไม่ออกนะคะแต่ว่า
อ่าฮะ อือหืออือหือ
ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็น้ำยาแบบพิเศษเนี่ยคือโหนึกว่าของใหม่นึกว่าห้องนี่คือ เพิ่งเปิดแกะกล่องยังไม่เคยมีคนใช้เลย
ใช่ แต่อย่างพวกโซฟาพวกที่นอนผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำให้ซักเพราะว่าเรานั่งโซฟาทุกวันบางทีมันมีเหงื่อ
เหงื่อจากตัวเราอย่างเงี้ยเนาะ
เหงื่อเราอะไรก็ไปสะสมอยู่บางทีโซฟาหน้าตาเหมือนไม่ได้เลอะแต่พอซักออกมาคือน้ำดำสกปรกมากเพราะว่ามันมีการดูดเอาเหงื่อใครที่มัน ฝังอยู่ตามพวกโซฟาอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกมาที่นอนที่เลอะคราบประจำเดือนอะไรต่างๆเนี่ยของบริษัทเราก็คือสามารถขจัดคราบออกได้เลยนะคะไม่ใช่แค่กำจัดไรฝุ่นค่ะแต่ว่าขจัดคราบออกได้ด้วย
อันเนี้ยน่าสนใจมากเพราะว่าอย่างเช่น
อ่า
นักลงทุนที่ปล่อยเช่าใช่ไหมคะการที่เราจะซื้อเตียงเนี่ยทั้งชิ้นใหม่เนี่ยมันก็แพงเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ที่นอนฟูกบางทีก็หลายหมื่นบาท
ผู้เช่าเก่า ใช่ผู้เช่าเก่าไปบางทีทำเตียงเลอะอ่ะแล้วเขาก็ชดใช้มาแล้วแหละแล้วทำยังไงเราเงินค่าชดใช้เราไปซื้อเตียงใหม่ทุกครั้งทุกครั้งก็ไม่ไหวเนาะ
อืม ใช่ค่ะซักได้มันมี
ใช้บิ๊กคลีนนิ่งดีกว่า
ลูกค้าที่ไม่รู้ว่าซักออกอย่างเงี้ยค่ะก็ทิ้งฟูกแล้วก็ซื้อใหม่แต่จริงๆคือฟูกมันยังดีอยู่สปริงอะไรต่างๆยังดีอยู่เพียงแต่ว่ามันเลอะอาจจะเลอะเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แค่ดูไม่สวยก็
ดูไม่สวยใช่
ลองเรียกใช้บริการ Variety Cleaning บางทีก็คือ นะเซอร์ไพรส์
เหมือนใหม่ค่ะทำมาก็เหมือนใหม่
เหมือนใหม่จริงๆค่ะอยากรู้ว่าคำว่าบ้านสำหรับพี่บีเนี่ย
ค่ะ
มันคืออะไรคะ ถ้าพูดถึงคำว่าบ้านพี่บีนึกถึงอะไร
นี่ก้อนโตอ๋อไม่ใช่
อันนั้นแน่นอน เออ
บ้านมันคือสถานที่ที่เราได้พักผ่อน อย่างเต็มที่ค่ะไม่ว่าเราจะไปเจอ
เออกลับมาก็ทิ้งตัว
ปัญหาอะไรใดๆในงานในข้างนอกหรืออะไรมาคือกลับมาบ้านมันคือสถานที่ที่เราจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ค่ะเพราะฉะนั้น
เออ ค่ะ
บ้านคือสิ่งที่คุ้มค่าในการที่เราจะลงทุนนะคะทั้งลงทุนซื้อบ้านที่ดีอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีและลงทุนในการที่จะทำให้บ้านสะอาด
อืม ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการมี
ขายของเก่งขายของเก่
<laughs> ไม่ว่าจะเป็น
ง
ดูแลเองหรือจ้างแม่บ้านมาหรืออะไรก็ตามแต่คือเราส่งเสริมให้ทุกคนทำบ้านให้สะอาดเพราะว่าบางทีเราเหนื่อยๆกลับมาแต่เปิดกลับบ้านมาแล้วแบบ
เออ
บ้านหอมจังเลยเข้ามาที่นอนถูกปูเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบมันมีเรื่องให้ชื่นใจกลับมาบ้านปุ๊บมันก็มี่เรื่องให้ชื่นใจอย่างเงี้ยค่ะมีเคยมีลูกค้าก็คือแบบไลน์มาชมว่าแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะเนี่ยคือกลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้ววันนั้นแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดพอดี
เออ ค่ะ ใช อ่า
กลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วคือมาเจอบ้านสะอาดหอมสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
ชื่นใจ หายเหนื่อยอ่า
ช่วยคลายความเหนื่อยไปได้เปราะหนึ่งไม่ใช่ว่าโอ้โหไปทำงานนอกบ้านก็เจอปัญหาเยอะแยะกลับมาในบ้านคือแบบทางเดินอยู่ไหนก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะแบบมาแบบมันไม่เหมือนแทนที่มาแล้วจะได้พักผ่อนเลยเรารู้สึกแบบโอ้บ้านก็รกกลิ่นก็ไม่หอมแล้วเจอปัญหาเยอะแยะไปหมดมันเหมือนซ้ำซ้อนอย่างน้อยเราก็คือลงทุนในบ้านเนาะลงทุนในการดูแลบ้านให้ดีให้หอม
เออ จริง อืม ดูแลบ้าน อืม
ก็จะเป็นเรื่องดีๆที่เราจะได้เจอทุกวันถ้าเราทำทุกวันค่ะ
อืมอืม คุณผู้ชมบางคนงงว่าทำไมเรียกใช้บริการ Variety Cleaning แล้วคือบ้านเรียบร้อยขึ้นด้วยเหรอ เรียบร้อยขึ้นด้วยจริงค่ะ
<laughs>
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะเขาไม่ได้แค่ทำความสะอาดค่ะ ขนมหนังสือของใช้นะคะ เขาจะถามว่าจะให้จัดให้ด้วยไหมคะนะคะ ถ้าให้จัดให้นะคะโอ้โหเป็นระเบียบเนี้ยเป๊ะ กลับมาเนี่ยคือ
ค่ะค่ะ
บ้านเรียบร้อยมากค่ะ ก็นึกว่ามีคุณแม่อยู่ที่บ้านด้วยอีกคนหนึ่ง
<laughs>
สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะเราก็ยินดีทำให้ดีค่ะให้ดีแล้วก็อยากให้ลูกค้ากลับมาบ้านแล้วก็รู้สึกสบายใจแบบพร้อมพักผ่อนเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะหายเหนื่อยค่ะ
ชื่นใจหายเหนื่อย ส่วนใหญ่เนี่ยสายงานจะอยู่ข้างนอก
ข้างนอกค่ะพนักงานมาตอนเช้าเพื่อมาดูว่าวันนี้ต้องไปทำงานที่ไหนบ้างนะคะแล้วเราก็ส่วนใหญ่ก็ไปทำข้างนอกก็จะเป็นคอนโด
อ่า
คอนโด high-end ในโซนทองหล่อจะเป็นโซนหลักของเราไม่ว่าจะเป็นเทล่าทองหล่อนะคะอย่างที่เทล่านี่ก็ห้องเพนท์เฮาส์นี่แหละค่ะประมาณ200-300 ล้านเนี้ยค่ะก็ประมาณนั้น
อื ม
แล้วก็โซนวิคโตริโอ39เดอะ39 39ในโซนพวกนี้ค่ะหลายๆตึกเราก็เข้าเยอะค่ะเราเข้าว่าเราทำมา10 ปีแล้วเนาะเราก็จะอยู่โซนนี้มาตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ลูกค้าไว้วางใจคือถ้าเกิดว่าเอ่ยชื่อคอนโดมาเนี่ยหลายๆคนคงรู้แน่นอนว่าลูกค้าจะเป็นกลุ่ม
อือฮึ
High End นะคะกลุ่มนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงเขาก็จะไม่ได้เรียกใช้บริการอย่างเป็นประจำเนาะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้บริการนะคะลองเรียกใช้ดูแล้วก็คุณจะรักประทับใจใน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
Variety Cleaning แน่นอนค่ะ
ค่ะ